สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ตองอีกแล้วนะคะ ในรายการคุณช่างอยากบอก วันนี้เปลี่ยนสถานที่นะคะ วันนี้พี่ตองอยู่ที่ร้าน Gussy Empathy Salon ค่ะ เขาบอกให้สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ร้าน Gussy Empathy Salon นะคะ อยู่ที่เดอะซีนทาวน์อินทาวน์นะคะ ใครว่างแวะมาได้นะคะ มาเที่ยวมาชมหรือว่ามาทำผมก็ได้นะคะ อยู่ชั้น 2 นะคะเดอะซีนทาวน์อินทาวน์ค่ะ EP นี้ห่างหายไปนานมากเลยค่ะ ไม่ได้ถ่ายแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปนานเลยนะคะ EP นี้ 19 แล้วนะคะ วันนี้นะคะพิเศษมากเลย เรามีสาขาน้องใหม่แล้วนะคะ เป็นสาขาที่ 3 แล้ว ร้าน Gussy Empathy Salon ค่ะ อยู่ที่ชั้น 2 The Scene Town in Town นะคะ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะ เอาล่ะ วันนี้พี่ตองจะมาขอแนะนำตัวเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เผื่อใครสงสัยว่า เอ๊ะนี่คือใคร อ๋อนะคะ พี่ตองนะคะ ส่วนชื่อจริงอ่ะชื่อว่าพิชยนันท์นะคะ นามสกุลกีรติเดชาธนพัฒน์ค่ะท่านี้ได้นำเป็นนางงามเลยนะคะ ปัจจุบันค่ะ รับตำแหน่งนะคะ ผู้บริหารของบริษัท The Hair Care Professional แล้วก็ gussy แห่งนี้นะคะ อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะก็คือช่างทำผมค่ะ เป็น Hair Stylist ด้วยนะคะ ใครอยากให้พี่ตองตัดผมเชิญได้เลยนะคะ พี่ตองประจำอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์แล้วก็สาขาทาวน์อินทาวน์แห่งนี้นะคะร้าน gussy ที่นี่นะคะ ใครอยากให้พี่ตองดูแล หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมใดๆรือนานาอะไรก็มาได้นะคะ ทำไมถึงไปเป็นช่างทำผมใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ไม่ชอบเรียนหนังสือค่ะ เคียวค่ะ <laughs> ตอนเด็กๆเคียวค่ะ อยากแต่งเป็นผู้หญิงค่ะ ไม่อยากแต่งเป็นผู้ชายค่ะ ถ้าเรียนหนังสือเนี่ยจะต้องใส่กางเกง ตัดผมเกรียนไม่ชอบค่ะ เมานะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ มีความรู้สึกว่าอยากทำให้คนสวยอะค่ะ ก็รักสวยรักงามมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมคนนั้นไม่ทำผมอย่างนี้ คนนี้ไม่ทำผมอย่างนั้นทำไมผมคนนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมผมคนนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ๊ะ เราก็อยากจะทำผมให้ทุกคนไปหมดเลยอะค่ะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าคนนั้นนะเขาต้องอย่างนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่ในเงี้ยอยู่ในหัวสมองมากมายเลยค่ะ แล้วก็เลยบอกว่า เอ๊ะ แล้วฉันจะทำอาชีพอะไรดี วันหนึ่งก็ได้ไปแบบไปนั่งอยู่กับที่ร้านทำผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปช่วยเขาดูนู่นดูนี่ แล้วเขาก็ให้เราสระผม เอ้ยทำไมเราสระได้ทำไมเราทำได้ งงมาก เขาก็เลยบอกว่า เออมาเป็นช่างทำผมไหมมาเรียนทำผมดีไหมก็เลยแบบนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น ให้พี่ตองได้เข้าสู่วงการนี้เป็นต้นไปนะคะ ได้ทำผมได้ทำสิ่งที่รักจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ชอบทำให้คนสวยนั่นเองค่ะ ใครอยากมาให้พี่ตองทำสวยให้มาได้เลยนะคะ อยู่ในสายเลือดเลยค่ะ confirm ค่ ทำไมถึงมาเปิด Gussy Empathy Salon ใช่ไหมคะ ยุคนี้โควิดแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็อยากจะหาสถานที่เป็น private นิดนึงให้กับลูกค้า แล้วก็อยู่ที่ห้างที่แบบว่าไม่เป็นห้างที่ปิดนะคะ อันนี้จะเป็น Open Air นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของโรคโควิดเนี่ยเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาขาเนี้ยทำเลที่ตั้งเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าในห้างที่เป็นห้างปิดเนาะ อย่างที่สองก็คือเราอยากทำร้านที่ให้มันดูเป็นวัยรุ่นขึ้น chic chic cool cool แนวแนวเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่า The Hair Care ก็จะเป็นแบรนด์ที่ดูแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะคะหรูหราหมาเห่ามาก อันนี้ก็อาจจะแบบว่าดูสัมผัสได้เด็กลงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เด็กๆก็ทำได้นะคะ คุณภาพมาตรฐานเท่าเทียมกันค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อให้มันดูแบบว่าเข้าถึงง่ายนิดนึงนะคะ Gussy Empathy Salon Empathy Salon มันก็หมายถึงความเข้าอกเข้าใจนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะคำว่า Gussy Empathy Salon น่ะมันก็มาจากประสบการณ์ทั้งหมดที่พี่ตองมีค่ะ 20 กว่าปีที่ผ่านมานะคะ สาเหตุเดียวเลยนะคะ ที่ลูกค้าอยากจะมาหาพี่ตองหรือว่าอยากจะมาทำผมกับเรานะคะ ก็เพราะว่าเราสามารถเข้าอกเข้าใจเขาได้นั่นเองค่ะ จริงไหมคะ งงมาก ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็อยากให้ช่างเนี่ยเข้าใจนะคะแล้วก็ใส่ใจนะคะแล้วก็เอาตัวเขาไปเป็นตัวเราสัมผัสได้ถึงความเข้าใจของลูกค้า อันนี้พี่ตองบอกเลยว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของร้าน Gussy Empathy Salon ค่ะ ตบมือเองนะคะ ไม่มีใครตบให้ก็ตบเองค่ะ ชงเองจบเองตะเลงพอค่ะ งงมาก เอาละค่ะ ใน EP 19 นี้นะคะ พี่ตองก็พูดมาเยอะแล้วนะคะ ทั้งแนะนำตัวทั้งบอกนะคะว่าสาขา Gussy Empathy Salon เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ สาขาน้องใหม่เราสาขาที่ 3 นะคะทำไมถึงชื่อ gussy นะคะ บอกไปหมดเลยวันนี้นะคะ อธิบายแจงแถลงไขไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวพี่ตอง เธอคือใครอะไรยังไงได้คำตอบใน EP นี้ไปแล้วนะคะ โอเค วันนี้พี่ตองขอฝากร้านด้วยนะคะกิ้งกิ้งกิ้ง โอเคกระดิ่งมา ดูดีๆนะคะ เผื่อใครแวะมาแถวเนี้ยก็แวะเวียนมาเที่ยวมาชมมาหากันได้นะคะแล้วก็ร้าน gussy เนี่ยมีตั้ง 4 ช่องทางนะจะติดต่อนะคะ สื่อสารกันได้ก็คือทั้ง Facebook นะคะ มี IG ด้วยค่ะ gussy Hair นะคะแล้วก็มี Line แอดด้วยนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ ก่อนจะไปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป ฝากติดตามช่อง The Hair Care Professional แล้วก็รายการคุณช่างอยากบอกนี้ด้วยนะคะ bye bye แล้ววันนี้สวัสดีค่ะ